ดูแล้วนะ
เซียนกบกำลังกินตับลูกค้าอยู่ กบอย่าไปกินตับพี่เขานะ ดูให้พี่เขาดีๆหน่อย
หาย ไม่ใช่
ศูนย์สองหนึ่งเก้าหกเจ็ด วัดตาแป๋ว
อันนั้นซื้อไม่ได้ใช่ไหม
เหรียญมังกรคู่หลวงพ่อเอียเนื้อเงิน เพิ่งเช่ากับลูกค้าเมื่อกี้นี้นะครับ อืม หากล้องก่อน
ตัว ที่เสกใช่ไหม ไม่ได้เก็บ
ได้อะไรมั่งไหมกบ
ยังไม่ได้เลยพี่
ดูให้มันเร็วๆหน่อยดิ มังกรคู่หลวงพ่อเอียเนื้อเงินสภาพสวยมาก
ยังไม่ได้เลยนะ
กบมาดูดิหลวงพ่อเอียพี่สวยไหม
โอ้แค่เห็นผิวก็สวยแล้วพี่
ไม่มีของเลยเหรอ
ไม่มีพี่
ไม่ได้เลยเหรอ
ถ้าไม่แท้อันที่เล่น
อะไรวะ หมายถึงอะไร
ว่าพี่เล่นน่ะแต่ไม่แท้
อ๋อหมายถึงของพี่เขาเหรอ
ใช่
อ่าดูดิว่าพี่ได้อะไรมั่งวันนี้
โอ้พี่ได้เยอะทุกวันเลยอะพี่
กบดูหลวงพ่อเอียสวยมากเลยดูผิว
โอ้โหพี่ สวยและเดิมมาก
น้องว่าไงครับ
ผมเอาพระมาให้เช็คครับให้ดูให้
ไหนไหนเอามาดูเลยพระอะไรครับ
โอ้พี่ สวยจริงอ่ะ
เอาดูไปก่อนกบ กบเอาอะไรมั่งดูดิ
โอ้โหสวยมาก
ไม่แท้ ถ้าไม่แท้ ถ้าไม่แท้ทั้งคู่
อันนี้อันนี้เลยนะครับอยากอยากรู้ว่า
โอเคโอเคมามามาเดี๋ยวพี่ดูนะ
ครับ
อันนี้ไม่แท้เก็บไว้ก่อนนะ
ครับผม
โอ้วันนี้พี่ได้พายเยอะมากเลยอะพี่
ยังไม่มีแท้เลย
ไม่มีแท้ครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวเขาเอามาดูใหม่นะครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับ ไหนกบดูอะไร
อือหือ
เฮ้ยบ้านคลองเงินเอามานี่เดี๋ยวขอดูหน่อย
โอ้โห
สภาพนี้เท่าไหร่บ้านคลองเงินอ่ะ
อันนี้ หมื่นกว่าบาทพี่
หมื่นเท่าไหร่ล่ะหมื่นกว่าบาทมัน
ผมว่าชั่วโมงนี้หมื่นหนึ่งหมื่นสองก็
อยากรู้ว่ามันเท่า
สูสีนะชั่วโมงนี้
องค์นี้กบให้เท่าไหร่สภาพนี้
ผมว่าหมื่นหนึ่งนะขายได้หมื่นกว่าบาทพี่
โอ้ยกบเอ้ยพี่ซื้อมาเกินนะเก็บไว้ก่อนเอาดูอย่างอื่น
อืม
ไหนเอาไหนพ่อเอียพ่อเอีย
โอ้พี่เยสวยจริงอ่ะพี่
พ่อเอียพี่ไม่ได้ขายนะ พ่อเอียเนื้อเงิน
เมื่อเมื่อก่อนเป็นแสนนะพี่เนาะ
ตอนนี้พี่ยังไม่รู้เลยเขาขายกันเท่าไหร่
โอ้แต่สวยจริงอะพี่
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวนี้พี่เก็บไว้ก่อนกบดูอย่างอื่น
โอ้โหพระชุดนี้เด็ดอะ
ไหนกบดูอะไร
แม่น้ำคูเท่าไหร่อะพี่
แม่น้ำคู แม่น้ำคูพี่เอาหมื่นสามแล้วกัน
สาม
หลวงปู่ทิม
อืมพูด
เอาไหมเนี่ยเหรียญนี้
พี่ขายเท่าไหร่อะพี่
ปู่ใหญ่สายฝนแต่ว่าเจ้าของเขากระไหลมานะ กระไหลใหม่แต่กระไหลมานานแล้ว นี่กบอย่าพึ่งกันดีกว่าว่าองค์นี้เอาไว้ก่อนเอาองค์อื่นมา
ก็ได้นะพี่พระกระไหลใหม่จริงเนี่ยกระไหลเดิมนานนะแต่พระสวย
เออ เออ เออเราเอาไว้ใช้ดีกว่า
โอ้แล้ววันนี้ผม
เอาไว้ดูเอาไว้ดูเพราะว่า
จะได้อะไรมั่งนะพี่
เพราะว่าสภาพไม่เด
อาจารย์นำพปลิ
มพอปลอเลี่ยมทองเดี๋ยวพี่แกะทองก่อน
นี้ก็ยังไม่ได้นี้ก็ต่อไม่โดน
อืม
นี่สมเด็จที่ไหนอะพี่
สมเด็จอะไรอ่ะ
เนี่ย
สมเด็จลายเสือ หลวงพ่ออะไรกบว่า
ไม่รู้ที่เลยอะพี่
สมเด็จลายเสือเออว่ากบ
ผมไม่รู้เลยอะพี่
เฮ้ยมีจานด้วยนะข้างหลังอ่ะ
ใช่ไม่เคยเห็นเลยอะ
เหมือนกันสององค์เลยอ่ะ
อืม
เฮ้ยกบ มีจานทั้งคู่เลยนะเนี่ย
ใช่พี่
เอ๊ะหลวงพ่ออะไรเนี่ยกบพระใหม่หรือเปล่าเนี่ย
ผมว่าพัมใหม่นะพี่ ไม่ไม่เคยเห็นเลยพี่ อืม
แต่เออพี่ซื้อรวมมาเนี่ยเขาก็
ไม่รู้ที่อะพี่
แถมพี่มา อันนี้ถ้าดอกแก้ว
ใช่พี่
ถ้าดอกแก้ว เนื้อออกแดงๆหน่อย
อืม
เอาอะไรไหมมีอะไรไหม
สมเด็จคู่เนี้ยพี่ไม่รู้ที่อะพี่ สักองค์ละพันห้าได้ไหม
องค์พันห้าเหรอกบ
ผมไม่รู้ที่เลยพี่ ไม่รู้จริงๆพี่ผมเห็นพี่ซื้อรวมมาผมก็ไม่รู้ว่าพระอะไรพี่
เออว่ะ สมเด็จลายเสือไม่รู้ที่ให้หกพันห้าเป็นกบพี่ขอสี่พันแล้วกันคู่เนี้ย
อืม สี่พันเหรอ
อืม
แล้วอันนี้ถ้าดอกแก้วเท่าไหร่อะพี่
ถ้าดอกแก้วเอาหกพันห้าพอ
พันห้า
เฮ้ยอันนี้ไม่เอาใช่ไหมพี่ได้เก็บ
เอาเอาให้พี่
เอาเปล่าเนี่ย
เอาเอาเอาครับพี่
สี่พันนะ
สี่พัน
โอเคอ่ะ
อันนี้เป็นหมื่นหนึ่งแล้วกันพี่ลดไปห้าร้อย
หมื่นหนึ่งละกบ
อันนี้สี่พันนี้หกพัน
อ๋อ
ถ้าดอกแก้ว
ลดห้าร้อยต่อห้าร้อยนะ อันนี้ เอาได้ พี่แบ่งให้กบแล้วกัน
โอเคพี่ อันนี้ไม่ขายอะพี่กระไหลมันใหม่นะ แต่ทำมานานนะพี่
พี่ เหรียญปกแปดรอบกระไหลใหม่นะกบ
ใช่พี่
อืมแล้วกบให้เท่าไหร่ตรงเนี้ย พี่ไม่ได้กระไหลนะเขากระไหลมานะ
สัก สักห้าพันได้ไหมพี่
โอ้กบให้ห้าพันเหรอเอาห้าพันห้าแล้วกันกบ นะ
โอเคพี่
เออเอาห้าพันห้าแน่นะ
ห้าพันห้าอ่าอ่า
เฮ้ยกบอย่าเอามาคืนนะพี่บอกแล้วนะว่ากระไหลใหม่
ไม่ไม่พี่โอ้
รับประกันรับประกันพระแท้ แต่กระไหลอ่ะ
แล้วเนี่ยพี่เท่าไหร่ครับ
ไม่เดิม อะไร
ไตรมาส
ไตรมาสเหรอ ไตรมาสพิมพ์อันนี้พิมพ์หูสั้นเดี๋ยวพี่ดู
สั้น
อืมมีรอยแตกหน่อยกบให้เท่าไหร่เนี่ย
หมื่นห้าพันห้าหนึ่งหมื่นห้าพันห้า
ให้เท่าไหร่ เหรียญนี้เดิมนะกบ
โอ้เดิมเดิมดีเลยแต่
ผิวไฟแดงเลยนะ
มีรอยแตกตรงยันนะพี่ต่อโค้ดแรงจัด
ไหนพี่ดูหน่อยเดี๋ยวดิ
อ่าพี่ลองดูก่อนเนี่ยเขาต่อโค้ดแรงมีรอยลั่นนิดนึง
โอ้ มีรอยลั่น
นะตรงยันนะพี่เอ้ยตรงโค้ดอ่ะ
กบมองกล้องไม่ชัดว่ะ กล้องเป็นไรเนี่ย อ๋อมีรอยแตกเนี่ยเหรอ
ใช่พี่
นิดเดียวนะ
นิดนึงพี่โอ้นิดนึงก็เสียราคาแล้วนะพี่โอ้ไปขายอ่ะ
กบ แต่จมูกสวยผิวสวยแดงมากนะเหรียญเนี้ย
เวลาผมขายเขาเขาก็ติผมเหมือนกันนะพี่ตรงเนี้ยแหละ
เอางี้กบให้เท่าไหร่กบให้พี่เท่าไหร่องค์เนี้ย
อืม
เอาแบบ
แบบนี้เหรอ
กบจะแกะดูเปล่าแกะดูก่อน
ไม่ไม่ต้องแกะเลยพี่ถ้าราคานี้ผมไม่แกะเลยพี่
เอาไม่ต้องแกะนะ เท่าไหร่ล่ะให้เท่าไหร่
สักสองหมื่นได้ไหมพี่
สองหมื่นละอุ้ยให้ราคาดีว่ะ เหรียญนี้ให้สองหมื่น กบเอ้ยขอ ขอสองหมื่นห้าละกันมันมันไม่ใช่ปกแปดรอบนะเว้ยกบ
สองหมื่นห้าเหรอพี่โอ้แต่มันมีรอยนิดนึงอ่ะสัก
นี่ปก ปกไตรมาส เฮ้ยกบไม่เอาไม่เป็นไรยี่สิบสามเอ้ยไม่เอาไม่เอาถ้าได้ไม่ได้ยี่สิบห้าพี่ไม่ขายเหรียญนี้
ยี่สิบสามไม่ได้เหรอพี่ เอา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 พี่เอาเอา
อ่า
แล้วเนี่ยสมเด็จที่ไหนอะพี่
สมเด็จ รู้แต่ข้างหลังมีรูป อ่ารูป
อื ม
หลวงพ่อเริ่มอ่ะกบ
ใช่พี่
แต่เรา คือเขาเลี่ยมอย่างนี้ไงพี่ก็ไม่รู้
แต่ผมไม่ ไม่รู้รุ่นนะพี่อันเนี้ย
ไม่รู้รุ่น
อันนี้เป็นเท่าไหร่สองหมื่นห้าอันนี้ห้าพันห้า นี้หนึ่งหมื่นอันนี้สามหมื่นห้าพัน
เท่าไหร่แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่งกบ
อืม
อ่าคู่นี้เท่าไหร่
สี่พันอันนี้สามองค์หมื่นพี่
สมเด็จ สมเด็จไม่รู้ที่
ไม่รู้ที่พี่
ราคาเท่าไหร่นะ
องค์ละสองพันพี่
สมเด็จไม่รู้ที่สี่พัน
อ่าสี่พันสององค์
อันนี้กบไปหาที่เอาเองนะ
อ่าผมไม่รู้จริงๆพี่อันเนี้ยโห
เอาสี่พันบวก
เห็นพระแท้
แล้วก็
ถ้าดอกแก้วหกพันพี่
ค่าดอกแก้วค่าดอกแก้วหกพัน
อ่า
บวก
อันนี้ห้าพันห้า
กระไหลทองใหม่นะพี่บอกแล้วนะ
ใหม่ใหม่พี่ไม่เป็นไรพี่
กระไหลทองใหม่ห้าพันห้าบวกอันนี้เท่าไหร่
อันนี้พี่เน็ตสองหมื่นห้าพี่
เออสองหมื่นห้า
เป็นเท่าไหร่แล้วพี่
สี่หมื่นห้าร้อย
สี่หมื่นห้าร้อยอันนี้ไม่รู้จริงๆพี่
เฮ้ยกบพอแล้วมั้งพี่
อืม ย่อยๆไม่ขายเลยอะพี่
เหลือ ไม่ไม่ไม่เหลือไว้ให้พี่มั่ง วันนี้พี่ได้หลวงพ่อเอียเหรียญหนึ่งพี่
อ๋อ
ภูมิใจมากเลยเหรียญนี้
อันเนี้ยผมไม่รู้รุ่นสักพันห้าได้ไหมพี่ รวมกันไปเป็นสี่หมื่นสองพอดีพี่
เป็นพันห้าเลยเหรอ
ผม ผมไม่รู้รุ่นนะเออผมซื้อพลาสติกเก่าเนี่ยเลี่ยมเก่าผมชอบพี่
เอาเอาเอา เอาเอาเอา บวกอีกพันห้านะ สี่หมื่นสองพัน
โอ้โหพี่วันนี้แบ่ง
อ่ากบเอาของมาใส่เอากล่องมาใส่ไหม
ได้ได้เลยพี่
อ่า โอเคขอบใจมากกบ
โอ้โหได้ได้ครับพี่ขอบคุณมากครับพี่